อร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีโก้ด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่มอเมาคึกคักนะฮะรายการสนุกครึกครื้นของคนวัยมสามทุ่มถึงสี่ทุ่มสดๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันถึงศุกร์นะครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้อยู่กับมีนแล้วก็โก้นะคะ พร้อมกับผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้ค่ะสำหรับเครื่องดื่มแฟนต้าอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใช่แล้วขอบคุณนะครับ กราบงามๆหนึ่งทีนะฮะ
กับงามๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอยู่คู่สังคมรายการของเรามานะคะ
ใช่ True Music ช่วงค่ำๆเนี่ยมาคู่กับแฟนต้าจริงๆ
อ่าแน่นอนเพราะว่ามากับความสดใสซาบซ่านั่นเองนะคะเอาละค่ะเราสามารถพูดคุยกันได้ทาง Facebook เหมือนเดิมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูมิวสิกทีวี นะคะ กับ topic จิ้นฟินซ่าของเราประจำวันนี้ค่ะ
อ่าอยากไปพิชิตที่ไหนที่สุดเพราะอะไรด้วย
เอ้ยนี่ส่วน
พิชิตที่ไหนที่สุดหมายถึงพิชิตสถานที่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ในส่วนของตัวพี่เองเนี่ย พี่ก็อยากจะไปพิชิตใจ เธอใช่ถูก
ฮะ
พิชิตใจเธอ เพราะว่าอยากอยากถึงตรงนั้นที่สุดเลย
อ่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นสถสถานที่ใช่ไหมเป็นสิ่งของเป็น่
ใช ใช่ อันนี้พูดไม่สอนเลยนะ
เป็นคนก็ได้
ไม่ได้สอนอะไรเลย
หืม
ค่ะ ก็ไม่เข้าใจค่ะ ก็ไม่เคยเข้าใจอะไรเลย
ไม่เข้าใจเราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นตอนนี้
อ่านอกจากทาง Facebook แล้วนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้เหมือนกันนะคะ พิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด นะคะ
โอเคมาถึงช่วงแรกของเราเลยดีกว่านะครับวันนี้โดดเด่นเด้งดังเรามีสองหนุ่มสุดซ่าขาลุยนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยลุยมาครึ่งซีกโลกแล้ว
ค่ะ โว้
เออตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขาก็กำลังจะตะลุยโลกไม่ใช่กำลังจะสิกำลังตะลุยอยู่เลยที่
ค่ะ
ตุรกีนะครับ
Turkey
อ่า Turkey นะฮะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือพี่หมอทั้งสองพี่วินแล้วก็พี่โจจากเพจหมอหมอตะลุยโลกเออ
ค่ะ วันนี้เรามีคลิปนะคะ Say Hello มาจากทั้งสองหนุ่มกันนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะเขาตะลุยกันมันขนาดไหนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการหมอเมาคึกคัก
เอ้ยหมอเมา
โอเคสวัสดีแฟนๆรายการหมอเมาคึกคักนะครับเดี๋ยวงงก่อนหน้าหน้าประหลาดสองคนนี้คือใครแนะนำตัวก่อนอันนี้วินนะครับหรือหมอวินอัศวินชมจิตนะครับ
โอเค ใช่ อ่าส่วนผมหมอโจ้นะครับนายแพทย์ตะกวิทหานวโชคนะครับ
ครับพวกเราสองคนคือหมอหมอตะลุยโลกนั่นเองเย้
ใช่แล้ว
ครับ อ่าเรามาเป็นคู่ขากันได้ยังไง
เฮ้ยคู่หูเว้ย
อ่าคู่หู เริ่มแรกเนี่ยเราสองคนเนี่ยแทบไม่รู้จักกันเลยเป็นคนที่เรียนคณะเดียวกันเนาะคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับ
ครับ
อ่า
ต้องเข้าใจก่อนหมอเรียนหกปีนะครับนะไม่เหมือนไม่เหมือนคณะอื่นนะครับนะ
ครับ แต่เราไม่รู้จักกันเลย
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มาเชื่อมกันก็คือการเดินทางนั่นเอง
ใช่ถูกต้องครับ
ตอนนั้นผมเนี่ยอยากเดินทางส่วนตัวอยากเดินทางจากกรุงเทพไปกรุงโรมด้วยรถไฟแต่ว่าหาคนไปด้วยไม่ได้จนแล้วจนรอดในที่สุดก็มาเจอโจนั่นเอง
ผมมาชอบเดินทางอยู่แล้วครับนะพอดีมีคนมาชวนได้ถูกที่และถูกเวลาพอดีก็เลยเหมาะเจาะเปาะเป๋กันพอดีเป๊ะ
นั่น นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของหมอหมอโดยโลกทริปได้บนรถไฟสายทรานไซบีเรีย
อ่าใช่ครับนี่พูดถึงเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้วเป็นหลักนะครับนะปัจจุบัน่เราเรียนจบแล้วนะครับนะ
นั่นเอง ใช ทำงานแล้วนั่นเอง
ใช่ไม่ได้เป็นนักศึกษาเหมือนตอนนั้นนะครับ
ใช่
อ่าเป็นคลิป Say Hello จากสองหนุ่มกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะพี่หมอวินแล้วก็หมอโจ้นะคะกำลังปฏิบัติภารกิจพิชิตอีกครึ่งโลกอยู่ที่ตุรกีนั่นเอง
อืมซึ่งได้ข่าวมาว่าหนาวมากๆด้วยนะครับ เราก็เลยมีภาพสวยๆครับ จากที่ตุรกีมาให้ชมกันด้วย
โว้คืออยากไปมากเลยอ่ะ
นี่ภาพแรกอันนี้เป็นอากาศที่หนาวเย็นนะเห็นภาพอย่างนี้เนี่ย
โอ้ หนาวนะคะพี่เขาบอกว่าอากาศหนาวมากๆเลยทีเดียว
บนข้างข้างบนแบบตรงหลังคาโดมพวกนั้นเป็นหิมะป่ะ ถ้าดูดีๆป่ะ
น่าจะใช่มั้งค่ะเพราะว่ามันหนาวลบห้าองศาเซลเซียสเลยนะคะ
อ่ะแล้วทำไมบ่อน้ำไม่กลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เพราะว่าน้ำเยอะ
อ๋อเหรอ
เย็นไม่พอก็เลยไม่แข็ง
อ๋อเหรอ
ไม่พี่ก็มั่วไปเรื่อย
อืม
คือคือคือนี่นะคะคือที่ตุรกีเห็นแล้วอยากไปจังเลยขออีกภาพหนึ่งแล้วกันค่ะเขามาที่อิสตันบูลนะคะก็คือเมืองหลวงของตุรกีนั่นเองนะคะ
โอเค โอ้
อ่าหน้าหนาวนะคะเป็นภาพคู่ใบแรกอย่างเป็นทางการมาด้วยกันตั้งนานแล้วนี่เขาเพิ่งมีอารมณ์ถ่ายภาพคู่กันเขาบอกนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่าภาพแต่ละภาพในถ่ายมาเนี่ยฟันล่างกับฟันบนเนี่ยกระทบกันเลยนะโก้
ทำไมอะครับ
หนาวมากแบบเออ
อ๋อ
อย่างนี้เลย
อ๋อปากสั่นปากสั่นอย่างงี้
ใช่ค่ะ ร่ม
Blue Mosque in the Winter ด้วยนะฮะอันนี้
ใช่ค่ะ
สถานที่นี้ก็ถือเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับ แม้เราจะมากันผิดเวลาไปนิดหนึ่งอากาศติดลบไปหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเขาบอกเพราะว่าคนน้อยดี
โอ้โหดูดิสวยมากอ๋ออยากไปเลยอ่ะเห็นแล้วอยากไปเลยนี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะจากการท่องเที่ยวเดินทางของพี่ๆทั้งสองคนเรียกน้ำจิ้มนะคะกับทริปที่พี่หมอทั้งสองคนกำลังท่องเที่ยวอยู่แต่ว่าใครค่ะที่อดทนรอไม่ไหวนะคะก็ยังเขาเรียกว่าพี่หมอเขาบอกว่าเขายังมีหนังสือนะคะหนังสือจากการเดินทางครั้งแรกของพวกเขาทริปในฝัน สี่สิบเอ็ด วันครึ่งซีกโลกด้วยนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออดีนะฮะใครที่สนใจอยากจะไปทริปแบบพี่ๆทั้งสองคนนี้ สี่สิบเอ็ด วันครึ่งซีกโลกครึ่งซีกโลก
ไปครึ่งโลกไง
ครึ่งซีกโลกคือครึ่งโลกเหรอหรือว่าครึ่งหนึ่งของซีกหนึ่งของโลก
ใช่ใช่ไหม ครึ่งโลกสิครึ่งซีกโลกก็บางทีเราไม่ต้องมีปัญหากับเรื่องซีกก็ได้นะ
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าก็มีปัญหาปุ๊บมันเป็นคำถามที่ยากเกินไปพี่จะเริ่มงงละ
อ่ะได้ได้
ครึ่งซีกโลกก็คือครึ่งหนึ่งของโลกครึ่งซีกโลกเนี่ยมันเป็นซีกซีกไงมันเป็นกลม
โอเค อ่า ก็แบ่งเป็นกี่ซีกอะโลกอะ
สองซีกไง
อ่าถ้างั้นครึ่งซีกโลกก็คือหนึ่งส่วนสี่ของโลก
ครึ่งซีกเพราะว่าต้องการแค่ครึ่งแต่ถ้าสมมติเขาหนึ่งสองอันเนี้ยเสียวซีกโลกอะไรก็ว่า
เสียว
เสียวซีกโลก
เสียวสิไม่ใช่เสียว
เสียว เสียวซีกโลก ทุกอย่างคือเจ๊งพังทลาย
ครั้งแรกเสียวครั้งที่สองเสียว
เสี่ยว
นะฮะ
สามเสี้ยวโอเค
โอเค
เสียวเสียวเสี้ยวนะคะ
เออ
เสี้ยวซีกโลกนะคะอย่างที่บอกไปใครอยากจะติดตามการเดินทางของสองหมอนี้ก็เข้าไปได้เลยทาง Facebook นะคะพิมพ์ไปเลยหมอหมอตะลุยโลกเจอแน่นอน
เออนะฮะน่าสนใจมากเพราะว่าเป็นการท่องเที่ยวบนอะไรนะรถไฟสายอะไรที่เขาบอกอย่างเงี้ยจำชื่อไม่ได้
ใช่แล้วอยากจะบอกว่าตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่พี่เนี่ยอยากไปมาก
<laughs> อืม
อิสตันบูลนะคะอยากไปมากจริงๆอยากไปช่วงนี้แหละแต่
คืออากาศอากาศเขาจะหนาวเย็นตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่หนาวเย็นตลอดเวลาก็แต่ว่าเขาจะมีแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของติดคำว่าในส่วนของมาก
ในส่วนของ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ ตึกใช่หรือปราสาทอะไรต่างๆนะคะรวมถึงพวกแบบเขามีน้ำแร่มีภูเขาอะไรที่สวยงามทีเดียวเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากไปตุรกีมากๆแล้วมันแบบมันเป็นเหมือนกึ่งกึ่งความเป็นแบบ
ครับ อ๋อ
เขาเรียกว่ามันเป็นความกึ่งอ่ะมันไม่ได้แบบยุโรปจนเกินไปก็นึกออกปะแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าดูแบบ
ความกึ่ง อ๋อเป็นแบบศิลปะศิลปะบ้านเมืองเขาจะ
อ่าแล้วก็ไม่ดูเหมือน อารมณ์แบบอารมณ์แบบแขกตะวันออกกลางก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันเหมือนเป็นการแบบ
เออ
merge กันผสมผสานกันอย่างลงตัวที่ตุรกีนะคะ
อืมอืมใช่
ที่สำคัญไม่ต้องขอวีซ่าไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อเหรอ
ใช่ไปตุรกีคนไทยไม่ต้องขอวีซ่า
พูด พูดถึงอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นต่างประเทศเนี่ยผมนึกได้อันหนึ่งคือพี่ชายผมเพิ่งไปเที่ยวมาถ่ายรูปให้ดูสวยมากคือฮาร์บิน
ค่ะ
ฮาร์บินประเทศจีนอ่ะเหมือนเป็นเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในจีนอ่ะแล้วอากาศลบสี่สิบองศา
โว้ โอ้
ที่เขามี
ฟักแฟงแตงกวา
ที่เขามีเทศกาลเทศกาลน้ำแข็งเทศกาลแกะสลักน้ำแข็งในเมืองทั้งเมืองเลยโอ้โหแล้วสวยมากแบบทั้งเมืองเป็นแบบเหมือนเหมือนเราเคยไปเอ่อเมืองน้ำแข็งพิพิธภัณฑ์น้ำแข็งอะไรตามต่างประเทศใช่ไหมเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เป็นอย่างนั้นอะทั้งเมืองอะ
ค่ะ อ่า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  ค่ะ โอ้ทั้งเมืองได้เลยเพราะแหมลบสี่สิบอ่ะ
เนอะ
เหมือนอยู่ในตู้ฟรีซตลอดเวลา
ใช่พี่พี่พี่ชายผมบอกคือคือไปถึงนู่นนะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วทุกคนเหมือนเป็นหมีแล้วแบบเห็นแค่ตากันทุกคนอะแบบใส่เสื้อผ้าหนาๆปิดปากปิดอะไรอย่างเงี้ยกันหมด
โห แต่แต่หนาวมากอย่างนั้นก็คือทรมานนะคะเพราะพี่เคยไปเที่ยวแล้วแบบลบเยอะอะ
อืม
เดินไปเที่ยวไม่ได้เลยอะ
เหรอมันมันแบบ
เข้าใจปะมันลบคือ
ทรมานเนาะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะคือถ้าหนาวเนี่ยเราไม่มีลมอะไม่เป็นไรนะ
เออ
แต่พอติดลบแล้วลมเนี่ยโอ้โหเดินไม่ไหว
อุ้ยหูจะหลุดนะ
เดินไม่ไหวจริงๆคือต้องยอมพ่ายแพ้อะ
หูจะหลุด
จริงๆอันนี้ต้องยอมนะคะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวเพราะเขาบอกว่าเมืองไทยก็หนาวไม่กี่วัน
เออ
ใครก็มีหลังคาก็เรียกว่าอยากจะเปิดประทุนในส่วนของเปิดประทุนหรือว่าในส่วนของการเปิด
ช่วงนี้ยังโอเคนะ
เขาเรียกว่า panoramic roof sunroof เนี่ย
ซื้อรถแพงๆมาไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ต้องปิดตลอดร้อน
เปิดปีละสองวัน
ครับผม
ปีละสองวันโดยประมาณคือเสื่อมหมดแล้วยางเยิงขอบเขิบเสื่อมหมดแล้วนะคะ
<laughs> เออ
เปิดทีดังกึบกึบกึบเลยทีเดียวนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงนี้อากาศดีค่ะสำหรับกรุงเทพของเรานะคะรวมถึงเขาเรียกว่ารอบๆนอกกรุงเทพเมื่อวันก่อน
เทพและปริมณฑล
ไปถ่ายละครมาแถวแถวนครชัยศรี
อืมเป็นยังไง
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำนครชัยศรีไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อืม
อากาศดีมากอากาศดีมากๆทั้งวันเลยค่ะขณะตอนเที่ยงเนี่ยนะนั่งทานนั่งทานข้าวต้องเอาเสื้อกันหนาวมาใส่อะ
ลอง
เพราะจริงๆเพราะลมพัดแรงมากแล้วกินข้าวแบบ คือกินข้าวแบบด้วยความลำบากเพราะเราก็แต่งตัวปกติใช่ไหมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนี่ก็ก็จะทานข้าวกลางวันแล้วแบบเหมือนตรงที่พี่นั่งอะมันเป็นช่องประตูลมพอดีอะ
เออ
คือต้องไปเอาเสื้อกันหนาวมามาคลุมแล้วก็กินข้าวเพราะว่าเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เย็นทั้งวันจนถึงตอนเย็นเลย
โอ้โห เป็นความรู้สึกที่คนไทยเราไม่ค่อยได้สัมผัสนานๆได้มาสัมผัสทีก็ตื่นเต้นดีนะสนุกไปอีกแบบ
ถูกต้อง ตื่นเต้นดีนะคะก็อยากให้หนาวนานๆอากาศดีเยอะตามร้านต่างๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนออกไปนั่งเอาดอกันเยอะแยะเลย
ใช
เพราะว่ามันไม่อบไม่อ้าวและเย็นสบายเลยช่วงนี้ค่ะ
่ อืม ใช่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันในช่วงของเปิดตำราห้าวิดีกว่าวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกเหมือนเคยนะครับวันนี้ น่ารักมากๆเลยแจกรองเท้า
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่อันนี้คือหูฟังน่ารักมากเลยค่ะแต่ว่าเชือกนี่นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนเชือกผูกรองเท้าเออน่ารักมากๆใครอยากได้นะคะโทรเข้ามาค่ะศูนย์
ทำเป็นสไตล์เชือกรองเท้า
สอง หก สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้านะคะศูนย์ สอง หก สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้าตอบถูกภายในห้าวินาทีรับของรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลยค่ะเอาล่ะตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะจากสาวคนนี้ที่เคยมารายการของเราแป้งโก
อ่าใช่แล้วครับเผื่อว่าเธอคิด
น่ารักเพลงนี้น่ารักมากเลยอย่าลืมนะเปิดตำราห้าวีค่ะ
สนับสนุนโดย แฟนต้าอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่า ว้าวแฟนต้าเจ๋งอ่ะ อร่อย ฟินสุดๆ แต่ถ้าสวยนะพลอย บอกแล้ว อร่อยแฟนต้า อร่อยสุดจิ้น ฟินสุดซ่า
น้ำดื่มคริสตัล presents ปรากฏการณ์ความมันที่กลับมาตามคำเรียกร้อง The Palace and Friends Restage สนุก สุข ซึ้ง และฟินกว่าเดิม กับ Dance Floor สุดตระการตา พร้อมแขกรับเชิญที่อัดแน่นเต็มเวที วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ่ายสามโมงตรง Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
พิเศษแฟน The Voice และ เอ เอฟ เตรียมกรี๊ดให้ลั่นสนั่นฮอลล์กับผู้ชนะจากรายการ The Voice และ Academy Fantasia ร่วมสนับสนุนโดย True Music
สนับสนุนโดย แฟนต้าอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่า
เมื่อกี้เพลงเพราะมากเลยอ่ะจากแพกินสันอ่ะไม่ใช่ของแป้งโกะไม่เพราะนะก็เพราะเหมือนกันแต่พอดีมันแบบคาอยู่ที่เพลงสุดท้าย
อืม ฟังกี่ทีก็ชอบ เออ นะครับ
ชอบมากโหลดแล้วนะจ๊ะบอกเลย
พาร์กินสันนี่ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะ หลายหลายชาร์ตนะฮะตามคลื่นวิทยุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เร็วมาก
เพลงดีอ่ะเพลงเพราะชอบชอบ
ๆ เดบิวต์มาเพลงแรกก็เกิด
เกิดจริงๆ
ระเบิดตูมตามเลย
ตุ้มตามตุ้มตามเอาละค่ะสำหรับเปิดตำราห้าวิวันนี้ของเรานะคะคำถามเป็นคำถามวิชาพระพุทธศาสนาค่ะป หก นะคะ วิชาสังคมศึกษาแต่เราเนี่ยวิชาพุทธศาสนาอยู่รุ่นเราเนี่ยนะ
อืม อ่า ใช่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 
ไม่น่ายาก แต่ก็ตอบไม่ได้
ก็น่าจะ เนี่ยไม่รู้อะลองดู
เออน่าจะใช่มั้งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาล่ะ สายมาหรือยังเอ่ย
สายแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ฟ้าค่ะ
ฟ้า
ค่ะฟ้าค่ะ
ฟ้าฟ้าโทรจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะคะฟ้าเรียนจบยังเอ่ย
อะไรนะคะ
เรียนเรียนจบยังคะ
ยังค่ะ
ยังอยู่เรียนเรียนชั้นไหนคะเรียนชั้นไหน
สวนสุนันทาค่ะ
สวนสุนันทาปีอะไรละคะ
ปีสองค่ะ
อ๋อปีสองคณะอะไรถามหน่อยพ่อ คณะอะไรคะฟ้า ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฟ้าอยู่คณะอะไรคะ
อะไรนะคะ
อยู่คณะอะไรคะ
การจัดการค่ะ
การจัดการนี่สวนสุนันทา
เออ
เอาล่ะวิชาไอ้ไม่ใช่คำถามของเราในวันนี้มาจากวิชาสังคมศึกษาป หก นะคะฟ้าถ้าตอบได้ได้รับของรางวัลไปเลยเป็นหูฟังเป็นเชือกรองเท้าน่ารักมากๆเลยนะ
ค่ะ
เอาล่ะพร้อมไหมเอ่ย
ฟ้าพร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
ฟ้าพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะโก
เดี๋ยวเราอ่านคำถามและอ่านช้อยเสร็จฟ้ามีเวลา ห้า วินาทีนะครับ
นะ
ค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเลย ถามว่าข้อใดเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาครับ ระหว่างแฟนต้ารสส้มเบญจศีลแฟนต้ารสสตรอเบอรี่โอวาสามแฟนต้าน้ำองุ่นกุศลมูลแฟนต้าน้ำเขียวพละสี่ จับเวลาครับ
อืม
ห้าวินาทีค่ะฟ้าห้าสี่สามสองหนึ่ง
ยากใช่ไหม
ตอบไม่ได้อะ
ต้องตอบแล้วค่ะ
เดาเดามาหนึ่งข้อ
เดาเลยเดาเลยเดาเลยเพราะว่าพี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันพูดตรงนี้เลย
อ่า
ต้องตอบแล้วค่ะ
โอว่าสามค่ะ
แฟนต้ารสสตรอเบอรี่โอว่าสาวเป็นคำตอบที่ เฮ้ยถูกต้อ
เอ
ง
ค่ะ
ดีใจด้วยตอบถูกว่าถ้าเป็นพี่ตอบพี่จะตอบว่าเป็นจศีลมาพี่โง่
มันฟังดูคุ้นหูสุดปะ
ใช่มันดูแบบเบญจะเบญจะเนาะ
เออแล้วมันมีคำว่าศีลด้วยอ่ะ
เบญจรงค์ เบญจศีลเออแต่ว่าตอบถูกนะคะสำหรับโอวาทสามรับไปเลยของรางวัลของเราค่ะฟ้าตาด
อืม ค่ะ
เย้ยินดีด้วยนะ
หูฟังน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
เก่ง
เย้
ะ
มาก
เก่งมากๆเลย
มั่วเก่งมาก
มั่วเก่งมาก
มั่วเก่งมากต้องขอชมเลยขอบคุณเสียงทางด้านหลังด้วยนะคะที่บอกว่าโอวาทสาม
<laughs>
เอาละค่ะขอบคุณนะคะฟ้าอย่าเพิ่งวางสายนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเก่งจังเลยอะมากับดวงจริงๆคนจะได้เห็นไหมยังไงก็ได้
เออนะ
ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะอยากได้บ้างขอแกะเลย
อยากได้บ้างอ่ะ เอาแกะแกะทำไม
แอบดูนี่โก้มีการร้อยเรียงอย่างนี้นะ
ดีดี
ดีๆน่ารักมากเลยแพ็กเกจจิ้งก็น่ารักได้ไปเลยนะคะฟ้าเก๋มากๆเลยค่ะ
โอเคนะครับเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักฟังอีกหนึ่งเพลงนะครับจาก Helmet Heads ดีกว่านะจ้า
ดื้อก็ดื้อค่ะ
สนับสนุนโดย แฟนต้าอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่า
เอากลับมาแล้วนะคะสำหรับมาเมาคึกคักกับช่วงมันสปวนโม
วันนี้นะฮะธีมของเราเกี่ยวกับเครื่องประดับเหมือนเดิมนะฮะยังคงอยู่กับเรื่องราวของเครื่องประดับนะครับแต่ว่าของชิ้นนี้สำหรับใครหลายๆคนแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มองเป็นเครื่องประดับก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นของจำเป็นเป็นของใช้ที่แบบจำเป็นในชีวิตไปเลยอ่าไม่แน่นะฮะ
นั่นก็คือไม่ใช่นาฬิกานะคะแต่เป็น
แว่นตา
แว่นตา อ่าบางคนเนี่ยไม่มีคือตาบอดเลยนะคะ
สำหรับคนสายตาสั้นเนี่ย จำเป็นมากใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เนี่ยเกี่ยวอะไรกับแว่นตาจะป่วนขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกับไทยเลยดีกว่าครับ
แว่นตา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 
สวัสดีครับผมเจอกับไทยนะฮะไม่ต้องสงสัยเลยว่าอยู่ในช่วงไหนนั่นก็คือช่วงมันป่วนมอนั่นเองอยู่กันที่โรงเรียนพร้อมพันธ์วิทยานะฮะในธีมเกมสุดจะฟรุ้งฟริ้งของเรานั่นเองนั่นก็คือธีมเกมที่มีชื่อว่าเครื่องประดับฟรุ้งฟริ้งนั่นเองนะครับเครื่องประดับในโลกนี้มีเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ที่จะยกมานั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับแว่นตานั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันซิว่าน้องๆที่โรงเรียนนี้เขาจะใส่แว่นตามาเพื่อสายตาหรือว่ามาเพื่อเป็นแฟชั่นกันแน่ไปดูกันเลยครับ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามานั่งชิวๆใต้อาคารนี้นะบอกเลยว่าลมเย็นมากนะครับผมชื่ออะไรกันบ้างสองคนนี้
ชื่อตีครับ
ชื่อนาจาพี่ถามหน่อยว่าแว่นตาเนี่ยคิดว่าคนส่วนมากใส่เพื่อสายตาหรือว่าแฟชั่น
ไม่เอาแฟชั่นมากกว่าครับ
แฟชั่นมากกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีทรงต่างๆมากมายเลยนะ
ผมว่าสายตา
อ่าสองคนก็สองอย่างเลยนะฮะคิดว่าคนแก่เนี่ยใส่แว่นตาเพื่อปรับสายตาให้ให้มันเห็นปกตินะฮะหรือว่าใส่เพื่อเป็นแฟชั่น
ปรับสายตาให้เป็นเห็นปกติ
เราอะครับ
ปรับสายตาเป็นปกติครับ
แต่พี่ไม่เชื่อไงพี่คิดว่าคนแก่เนี่ยน่าจะใส่แว่นตาเพื่อแฟชั่นมากกว่าอยากรู้ไหม
อย่าง
อยากรู้ต้องไปดูเลยนะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันว่าคนแก่เนี่ยเขาจะใส่แว่นตาให้เป็นเป็นแบบแฟชั่นได้หรือเปล่าก่อนอื่นน้องๆก็ต้องเป็นคนแก่ก่อนนะวันนี้คนแก่ต้องเป็นยังไงครับ
ผมขาวครับ
เราผมขาวหรือยัง
ยังครับดำอยู่
อ๋อยังดำอยู่ในเมื่อบอกว่ายังไม่ขาวก็ผมขาวนิดนึงนะ อ่าเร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 าทำแบบว่ามีสไตล์สักนิดหนึ่ง ฝั่งนี้ยังคนแก่ต้องผมหงอกไหมครับ
ผมงอกครับ
ผมหงอก คนแก่ต้องเป็นอะไรครับหน้าขาว คนแก่ต้องมีอะไรอีกครับผม
ตีนการิ้วรอย
น้องตี อืมเก๋มากนะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่า จะแก่แต่แก่แค่ตัวนะครับแต่ใจมันยังวัยรุ่นอยู่เท่ไหมครับน้องตี
เท่อยู่ครับ
เท่ไหมครับ
เท่อยู่นิดนึงครับ
ขอบคุณน้องๆมากที่มาร่วมสนุกกับเราวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เออไป รู้สึกว่าหลังๆมันปวดมอเราเนี่ยเวลาเอ่อขอน้องๆมาเล่นเกมเนี่ย
ยังไงคะ
จะเอาน้องๆมาทำร้ายซะส่วนใหญ่
ทำร้ายมานานแล้วค่ะรวมถึงของรางวัลนะคะก็ไม่ต้องหวังนะคะไม่มีค่ะ
เออ ใช่คือบางทีเอามาเนี่ยเนี่ยเอามาเอาแป้งโปะไปแกล้งทำเขาบางวันเอาหมึกไปเขียนหน้าเขาบางวัน
บางวันก็ให้ เขาเรียกว่าให้โทษด้วยของรางวัลนี่แหละค่ะ
ใช่
นะคะมากมายหลายอย่างค่ะที่น้องไทยเขาจะป่วนกันนะคะเจอเขาก็เล่นๆกับเขาหน่อยแล้วกันนะคะจะได้เป็นความสุข
คือ ใช่จนหลังๆนี่ไปตามโรงเรียนไหนน้องๆเห็นหนีเร็วหนีพี่คนนี้เดี๋ยวมาโดน
หนีหนีกลัวกลัวกลัวก็คือแค่หน้าปกติก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมคะแต่ว่ายังมีพฤติกรรมที่น่ากลัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
น่ากลัว <laughs> ใช่
แหม่น่ารักจริงๆนะคะใครก็เจอก็เล่นๆกับเขาไปหน่อยแล้วกันนะคะเขาจะได้มีความสุขหน่อยนะคะ
โอเคนะครับเอาล่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับยังไงขอขอบคุณทุกการติดตามและสปอนเซอร์ใจดีของเรากับเครื่องดื่มแฟนต้านะครับอร่อยสุดจิ้นฟินสุดซ่าครับ
ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ
โอ้โห เอฟเฟกต์แบบจะกระตุกเลย
อ่าชักตุกอะไรวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามเลยทีเดียวนะคะพบกับมอ.เม้าท์คึกคักได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิมสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
อันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ